ทุกคนคะอุ้มมีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกทุกคนค่ะ ตอนนี้อุ้มมีคนมาคุกเข่าสวมแหวนให้แล้วนะคะ ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะมีวันนี้อีกครั้ง ในการที่จะเป็นเจ้าสาวเราก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมคะ ไม่ว่าเราจะแต่งงานครั้งแรกหรือว่าเราจะแต่งงานครั้งไหนนะ เราก็ต้องสวยเปล่งปลั่งให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าการเป็นเจ้าสาวก็คือเป็นนางเอกของงานนั่นเอง วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาแชร์ว่าถ้าเราจะต้องเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว เราจะต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะมาฟังกันเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นหมอความงามนะคะ แล้วก็เคยเป็นเจ้าสาวมาแล้ว แล้วก็เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องแรกเลยค่ะว่า ในการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว budget ในการดูแลตัวเองเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งหลายๆคนน่ะมัวแต่เอาเงินน่ะไปจ่ายค่าโรงแรมค่าสถานที่ค่าอาหารค่าตากล้อง บางทีอ่ะจ่ายค่าตากล้องหลักแสนน่ะงานเพื่อนอุ้มแบบจ่ายค่าตากล้องหลักแสนจริงๆนะ หลายคนอ่ะลืมงบทำสวยค่ะ คุณรู้ไหมถึงแม้ว่าคุณจะจ้างตากล้องช่างวิดีโอ ช่างภาพอะไรใด ๆ แพงขนาดไหน แต่ว่าถ้าตัวแบบตัวคุณยังไม่สวยยังไม่เป๊ะ จะถ่ายมุมไหนอ่ะก็จะลำบากช่างภาพนิดนึงเนาะแล้วในวันงานจริงๆอ่ะทุกคนมันต้องสวย 360 องศา ไม่ว่าจะด้านข้างด้านหน้าด้านหลังถูกปะอยากให้ทุกคนเตรียมงบประมาณนะคะ อุ้มคิดว่ามันควรจะมี 5-10% นะคะ ในการทำสวยของเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ถ้าคุณเตรียมงานประมาณล้านหนึ่งอุ้มว่างบทำหน้าก็ต้องมี 50,000 ถึง100,000ขอเสนอเลยนะทำหน้าทำรูปหน้าให้ดี แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ช่างแต่งหน้าแพง เราก็ออกมาสวยได้นะคะ จริงๆนะคะ สิ่งที่อยากให้ทุกคนเริ่มเลยก็คือรูปหน้าค่ะ รูปหน้าเป็นสิ่งที่ช่างแต่งหน้าช่วยได้ยากมาก ตากล้องก็ช่วยได้ยากมาก ถ้าตากล้องไม่ได้เหมยตู้ให้คุณนะคะ ตอนพรีเวดดิ้งอ่ะอาจจะพอก้มแก้มดูถูไถๆไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะไป retouch ใช่ไหม แต่พอเป็นงานภาพในวันจริงอ่ะ ทุกอย่างมันคือ moment ที่ go on อ่ะ เราก็ต้องแบบพร้อมทั้งหน้าและตัว ดังนั้นรูปหน้าสำคัญมาก กว่าที่ผู้หญิงจะแต่งงานใช่ไหมก็ไม่ได้แต่งงานกันอายุ 20 เดี๋ยวนี้ก็จะแต่งงานกันช้าขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือพอแต่งงานช้าคอลลาเจนก็ loss หน้าก็หย่อน อันดับแรกที่แนะนำนะคะ อุ้มแนะนำนี่เลยค่ะ Sculptra ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นตัวแรกที่เป็นคอลลาเจน biostimulator ตัวเดียวที่ผ่าน US FDA ค่ะ ฉีดแล้วแบบหน้าคุณจะดูเด็กผิวคุณจะ firm ยกและแน่น ตัวนี้เป็นการดูแลสุขภาพผิวให้คอลลาเจนเราตึง เป็นการปูเอาไว้เลยทั่วหน้านะคะขมับแก้มกรอบหน้า Sculptra ก่อนอันดับแรก หลังจากฉีด Sculptra เสร็จนะคะ ก็แนะนำทำตัว Beyond HIFU ต่อเก็บกรอบหน้าให้มันยก และตึงและเล็ก เพราะว่าทั้งตัว HIFU ที่ Babyface Clinic นะคะ สามารถทั้งกระชับไขมัน และสามารถทำให้หน้ายกแบบเรียวอะกรอบหน้ากรอบใจเหนียงคอ ต้องทำไปหมดแนะนำที่ 600 ช็อตนะคะทำก่อนวันงานประมาณสักอย่างน้อย 3 เดือน เพราะว่าเป็นช่วงที่คอลลาเจนมันจะ peak สุดๆนะคะที่ 3 เดือน และเจ้าสาวนะคะ ห้ามโทรมห้ามมีร่องบนใบหน้า สิ่งที่แนะนำเลยคือการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาหรือว่าบริเวณร่องแก้มนะคะ มันจะทำให้หน้าเราดูเด็กดูอิ่ม ถ้าเจ้าสาวตาโบ ตาดำ ตาเป็นร่อง makeup artist ก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย ใต้ตาต้องดูแลร่องแก้มนะคะ การเติมฟิลเลอร์สามารถแก้ไขรูปหน้าของคุณได้แบบมหัศจรรย์นะคะ แนะนำว่าเติมฟิลเลอร์ก่อนงานสักเดือนหนึ่งนะคะ และการที่เราจะสวยในรูปและคลิป จะบอกว่าหน้าเราต้องเล็กกว่าตัวจริงประมาณ 20-30%นะคะ คนที่เห็นหน้าอุ้มในคลิปอะก็จะบอกว่าแบบเออดูหน้าใหญ่เนาะ แต่พอเจอตัวจริงก็จะบอกว่าเออหน้าอุ้มไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เพราะว่าเวลาเราอยู่ในกล้องเวลาอยู่ในรูปอะมันจะบานออก ยิ่งพวกเลนส์ตากล้องที่ใช้เลนส์ tele หน้าคุณจะแบบปุ๊บขึ้นมาอีก ซึ่งบอกเลยว่า Babyface Clinic ของเราเนี่ยเชี่ยวชาญมากในการทำหน้าเล็กรีวิวเราแน่นมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเมย์หรือว่าเคสนี้นะคะ หลักๆก็คือโบท็อกกรามนะคะ แล้วก็ทำตัว Fat Dissolve เนี่ยเก็บพวก fat ให้มันเล็กลงไปนะคะโบท็อกก็แนะนำว่าทำก่อนงานก็ประมาณสัก 2 เดือน fat เนี่ยเราก็สามารถแบบกระชับแล้วก็เก็บได้เรื่อยๆเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในวันงาน เจ้าสาวไม่ควรจะยิ้มและมีริ้วรอยตีนกา เพราะไม่อย่างนั้นเราจะดูแบบมีอายุเนาะควรจะฉีดโบท็อกนะคะ ก่อนวันงานประมาณสัก 1 เดือน เพื่อความเป็นธรรมชาติโบท็อกริ้วรอย เวลายิ้มเราจะได้แบบสวย ตีนกาไม่ขึ้น และควรจะฉีดขมวดคิ้วบล็อกเอาไว้เลยค่ะ วันงานอะเครียดขมวดคิ้วไม่ได้ค่ะ เราต้องเป็นเจ้าสาวที่มีความสุขเราต้องสวยเราต้องแบบละมุนมีความสุขโบท็อกค่ะโบท็อกอัดเข้าไปเลยค่ะ ขมวดคิ้วตรงนี้สำคัญเนาะต่อไปก็อย่าลืมดูแลงานผิวนะคะ เราต้องทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นแต่งหน้าติดนะคะ ถ้ามีสิวก็แนะนำรักษาสิวไปด้วยเนาะส่วนในงานผิวนะคะ ก็แนะนำเข้ามาปรึกษาเพิ่มเติมแต่ละคนเนี่ยต้องการการดูแลไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหน้าแห้งนะคะ ก็สามารถทำทรีทเมนต์ทำ Belotero Revive หรืออะไรต่างๆ ได้หลายตัว บางคนมีพวกรอยสิวหรือหลุมสิวนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาเตรียมผิวสักประมาณสัก 2 เดือน เพื่อให้ผิวมันดูเรียบเนียนมากขึ้น แต่เรื่องงานผิวนะคะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ช่างแต่งหน้าพอที่จะช่วยได้ แต่ขออย่างเดียว ห้ามนูน เพราะว่ามันจะกลบไม่มิดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ช่างแต่งหน้าจะปวดหัวมากก็คือคุณหน้าแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยก่อนแต่งงานทำตัว Advanced Baby Skin เป็นงานผิวที่เจ้าสาวทุกคนหลงรัก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าชุ่มชื้น แต่งหน้าติดผิวฟูรูขุมขนหดทำประมาณสัก 1 เดือนก่อนแต่งงานนะคะ ผู้หญิงหลายคนนะคะก็ใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสแรกในการเริ่มดูแลตัวเองนะคะ จะบอกเลยว่าคุณสามารถดูแลตัวเองและสวยที่สุดได้นะคะ ในวันแต่งงาน ถ้าใครยังไม่แต่งงาน คุณก็มาสวยที่สุดรอเจ้าบ่าวได้นะคะ เราอาจจะยังไม่มีเจ้าบ่าว แต่ว่าเราพร้อมไงเราสวยได้ตลอดทั้งปี ไม่ว่าเราจะโสด ไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่ว่าเราจะแต่ง มันก็ส่งผลให้จิตใจคุณแบบสดชื่นนะคะ อุ้มเชื่อในการดูแลตัวเองนะคะ ยังไงถ้าใครเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ Babyface Clinic นะคะ เพราะว่าคุณหมอทั้งสองคนมีประสบการณ์ผ่านงานแต่งงานมาแล้ว และประสบการณ์การสร้างเจ้าสาว Baby Face แน่นมากปั๊บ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 เราเสกเจ้าสาวนะคะ เป็นเจ้าสาวที่สวยในวันแต่งงานมาเยอะมากๆ ทั้งอุ้มและพามีความเข้าใจความต้องการของเจ้าสาวทุกๆ คนนะคะ สามารถดูแลเจ้าสาวทุกคนให้อยู่ได้ใน budget นะคะ และตอนนี้นะคะ Babyface Clinic ก็มีโปรโมชั่นมากมายสำหรับคนที่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาวนะคะ ปลายปีนี้แต่งงานกันเยอะเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้กลางปีแล้วนะคะ แนะนำรีบเข้ามาดูแลเตรียมตัวปรับรูปหน้าเตรียมผิวกันได้เลย เพราะว่าถ้าไปทำใกล้ๆนะคะ มันจะมีแบบความเครียดกลัวไม่ทัน มันจะมีความแบบไม่ชินหน้าของเราเอง สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ โทรเข้ามาจองคิว หรือว่าพิมพ์ไลน์เข้ามาจองคิวได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับอุ้มเดี๋ยวอุ้มจะขอโชว์ คนที่มาคุกเข่าสวมแหวนให้ทุกคนได้ดูกัน เป็น moment ที่ประทับใจมากๆนะคะ
เร็วๆ
And the prize for you.
Surprise for me.
Yes, I buy for you.
Wow, what is it?
Please take the rings.
Yeah, the ring. Wow, can you show me please?
Okay. Ta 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 ta.
Ta-da!
Little mine.
Oh, on my ring finger.
Thanks, me.
Thank you. Wow.
สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นเจ้าสาวนะคะ ต้องสวยให้สุดไม่ว่าจะแต่งงานครั้งแรกครั้งเดียว หรือว่าจะแต่งอีกรอบก็สามารถมาปรึกษาได้ที่อุ้ม แล้วก็Babyface Clinic เลยค่ะ บ๊ายบาย